เกมเริ่มครับชุดขาวกางเกงแดงเป็น ราชประชานะครับบุกก่อน ธรรมยุทธ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นนะสำรองทีบอลนะครับความคุ้นชินโรซันโวจับห่างตัวยังปั๊มไม่ได้ครับโรซันโวลองซัดจังหวะแรกทักทายก่อนครับลูกนี้หลุดออกไป
จังหวะยิงไกลนะครับแต่บอลค่อนข้างเบาครับ แล้วทิศทางก็ไม่ได้ด้วยครับจังหวะนี้ของโรซันโว ลองยิงไกลเลยนะครับ
โอ้ลูกนี้ จะเสียดายบอลฟรีหรือเปล่าครับเนี่ยได้ กลายเป็นว่าโอกาสของทางโปลิศเทโรซัดลูกนี้ ยิงไม่เต็มเท้าเท่าไหร่นะครับกีรติ
ได้จบเหมือนกันนะครับทางโปลิสเทโรครับกิตติเขียวสมบัติ จังหวะลองยิงพยายามจะยิงให้หักๆครับแต่ว่า ยิงค่อนข้างเบาด้วยนะครับเป็นฝ่ายที่ได้ก่อน
สุภเสกครับเปิดยัดเข้ามาเอ้าเทงลูกนี้เอ้าโหชนคานครับ แล้วพักคืนให้ทีโอ้โหจังหวะบอลชนคานนี่มัน ดันไม่มีผู้เล่นของทางราชประชาจะซ้ำจังหวะ2ครับ
จังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรครับจังหวะนี้ แม่แต่กลายเป็นบอลชนคานได้ลุ้นเลยนะครับลูกนี้
ณรงค์ต่อมาถึงอาทิตย์บุญจินดาอาทิตย์โยกเข้าในแต่งเอ้าทิ้งตัวจังหวะนี้ผู้สินเป่า เอาแล้วครับได้จุดโทษครับ
ทางราชประชานะครับไปเสียฟาวล์ครับ
โอ้โห
จังหวะเตะของทาง ผู้เล่นของทางราชประชาอย่างณัฐพลนะครับ อาทิตย์ล้มลงไปครับ
เลือกมุมไหนครับ สูงยาวพอกันซัดลูกเดียวโอ้โหตรงกลางประตู ถ้าทิ้งตัวช้าหน่อยเนี่ยมีลุ้นเลยนะครับพยายามจะยกขาเพื่อสกัดด้วยแต่ว่าไม่ทันครับ
ในจังหวะเกมรับครับ จังหวะเตะโดนขาของทางอาทิตย์นะครับโดนชัดเจนนะครับจังหวะนี้ก่อนที่ควอนแดฮีครับจะยิงจังหวะนี้เข้าไปนะครับคือจังหวะยิงเนี่ยตัดสินใจเลือกยิงตรงกลางนะครับ แต่กิติพลอุดมเนี่ยตั้งใจจะพุ่งไปทางซ้ายนะครับพอรู้ว่าพุ่งผิดก็ไม่ทันแล้วครับ พยายามที่จะยกขาขึ้นมาสกัดด้วยนะครับแต่ว่า บอลมันลอย
ณรงค์เล่นสั้นครับ ชุมพลเคาะมาให้ณรงค์แล้วเปิดเปลี่ยนจุดมาได้เทคลูกนี้ของทางกีรติโดนไม่เต็มอีกทีนึงเอ้ายิงลูกนี้โดนไม่เต็มโอ้โหเกือบจะกลายเป็นดีครับ ว่าลูกนี้ยิงแป๊กไปเข้าทางจตุรงค์พิมพ์คูณครับ
โอ้โหเจ้าตัวจักรยานอากาศแล้วนะครับแต่หลุดเสาแรกออกไปครับ เคลียร์ไม่ขาดนะครับแล้วเปิดมากะระยะผิดไปนิดเดียวครับโอ้โห คือบอลตกพื้นจังหวะหนึ่งครับทำให้กะระยะยากขึ้น
โอ้โหชุมพลยิงแป๊กนะครับ
คือพยายามใช้ทักษะ
เทโรครับอาทิตย์จะพลิกถึงเส้นหลังบอลยังไม่ออกนะครับเล่นต่อได้ ปิ้นมาเข้าทางนพพลดักเอาไว้แล้วยิงลูกนี้ กึ่งยิงกึ่งผ่านครับแต่บอลไม่เข้ากรอบครับกิติพลก็ล้มตัวเช็คระยะเฉยๆ
จังหวะยังเคลียร์ไม่ขาดครับแล้วเป็นนพพลที่ได้โอกาสยิง คือจังหวะผ่านมาก็ไม่มีผู้เล่นของโปลิส
ซึ่งโอ้โยกสวยครับจ่ายเข้ามาเอาละครับมีเวลาเกรคูล่าปัดลูกนี้โอ้โห เกี่ยวบอลจังหวะแรกครับ น่าจะซัดลูกนี้เหมือนบอลจะห่างตัวในจังหวะปั่นนะครับ
ผิดไปนิดนึงครับจังหวะนี้ยิงได้ลุ้นเลยครับเกรกคูล่า ได้แต่งแต่จังหวะวางเท้าเนี่ยมันเหินไปนิดนึงครับ
หินนรงค์ได้เล่นเกมลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเกรกคูล่าเกรกได้จี้แล้วใส่ลูกนี้เอ้าโอ้โห
เอ้า
แม่จังหวะบอลมันดันไปเข้าทางอาทิตย์บุญจินดาพอดีครับยิ้มแย่ๆเลยครับโอ้ 2-0 ครับมีโชคครับลูกนี้
ครับจังหวะสกัดมาแล้วมาเข้าทางพอดีเลยครับจังหวะยิงของเกรกฮูล่าแล้วสกัดมาเข้าทางแบบ คือก็งงๆนิดนึงครับแต่ว่าโดนเหลี่ยมดีครับเป็นประตูไป
โอ้
2-0 โอ้โห
แล้วความแรงของบอลที่สกัดเลยนะครับ
ครับ
คือโดนจนอาทิตย์ล้มเมื่อกี้ดูแล้วกัน
โอ้คือสกัดเนี่ยคือตั้งใจจะสกัดให้มันออกจากกรอบเขตโทษไปแต่ว่ากลายเป็นอาทิตย์ที่อยู่ตรงนั้นได้ส้มหล่นครับ หมดสิทธิ์เลยครับ
โอ้ต้องยืมเพลงดังๆว่างมาถึงอาทิตย์ด้วยครับบังเอาไว้ นพพลแต่งหนีอะไรครับมีเวลาถึงเส้นหลังนพพลเปิดเข้ามาได้โป่งลูกนี้โอ้โห 3-0 เลยครับเอาจนได้ครับจตุรงค์พิมพ์คูณครับ
3-0 ครับ ก็น่าจะ ปิดเกมได้แล้วเหมือนกันครับโปลิศเทโรแต่ว่าเวลายังไม่หมดนะครับ จังหวะเปิดมาแล้วโหม่งลูกนี้เช็ดเข้าไปครับหมดสิทธิ์ที่กิติพลอุดมจะปัดไว้ได้ก็ต้องชมนพพลด้วยนะครับจังหวะแต่งแล้วเปิดค่อนข้างแม่นด้วยครับ เปิดมาแล้วเข้าศีรษะพอดิบพอดีเลย
เปิดตามความรู้สึกเลยนะครับว่าเป็นจุดเข้ามานะครับระยะ ใกล้ๆกับกรอบ6 หลานะครับบอลทุ่มของโปลิสเทโรเอาเสียเองอะไรครับโอกาสจี้เข้ามาจี้เข้าในจ่ายให้กับรณชัยซัดลูกนี้โอ้โหล้มตัวบล็อกไว้ได้ครับ โอ้โหเสียดายเลยครับรณชัย คือกาจะจี้ต่อก็ได้แต่ว่าคิดว่ายิงจังหวะแรกน่าจะชัวร์แล้วครับ
เนี่ยจังหวะพลาดให้แล้วครับโปลิสเทโร ก่อนที่จังหวะนี้จะยิงครับแต่ว่ายังติดควอนแดฮีครับคนสุดท้าย
จ่ายขึ้นมาครับทางลึกแล้วให้ต่อเอาเลยครับได้จังหวะแรกเบียดแล้วอีกทีหนึ่งบอลจะเข้าทางแล้วจังหวะเล่งใส่ลูกนี้ไม่เหลือครับ4-0โอ้โหลงมาเป็นตัวสำรองแล้วยิงครับณัฐวุฒิบุญสุวรรณ
สุดท้ายได้โอกาสจนได้ครับเป็นประตู 4-0 ครับ น่าจะปิดกล่องได้เลยครับโปลิสเทโร ตัวนี้ครับของทางณัฐวุฒิมูลสุวรรณครับ แต่ต้องชมจังหวะการจ่ายทางช่องด้วยนะครับทำได้ค่อนข้างดีเลยครับ จตุรงค์จ่ายมาอาจจะโดนเบียดครับแต่ว่าสุดท้ายยังเคลียร์ไม่ขาดนะครับมาเข้าทางอีกครั้งหนึ่งก่อนจะยิงเข้าไปครับณัฐวุฒิ จังหวะนี้โล่งๆเลยนะครับแม้ว่าเฉลิมศักดิ์เองจะพยายามเข้ามาบีบให้ยิงยากครับแต่สุดท้ายก็ยังตามเก็บจนยิงได้ครับสุดท้าย 4-0 ครับ
จังหวะ สกัดนี่คือถึงก่อนนิดนึงนะครับ ให้ต่อมาโรซันโวตอกส้นกลับมาเล่นกับโรนชัยสวยครับโรนชัยจี้เข้าในจ่ายมาโรซันโวจากบอลแรกซัดลูกนี้ได้ประตูครับเอาจนได้ครับโรซันโวไล่มา1-4ครับ
โรซันโวครับ ยิงโล่งๆจังหวะนี้เข้าไป จังหวะแนวรับของโปลิศเทโรเองก็เสียสมาธินะครับปล่อยให้กับทางโรซันโวหลุดขึ้นมาแล้วก็ยิงจนได้ครับโรซันโวจูเนียร์
บอลแรกมีพันหน้าแข้งด้วยนะครับ แต่ยังหาจังหวะยิงจนได้ ยิงเล่นทางครับณรงค์จันทร์เสวก แล้วก็เรียบร้อยครับ จบเกมโปลิสเทโรบุกมาชนะราชประชาไปได้4